ชุมทางดาวทอง
เฟิร์นกนกวรรณเจริญฤทธิ์พริตตี้สุดเฟี้ยวเสน่ห์แรงนักร้องกลางคืนอาชีพกับน้ำเสียงสุดคิ้ว
ไม่ได้เก่งเหมือนใครแต่ความมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ทำอะไรอยู่บ้าง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกนกวรรณเจริญฤทธิ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องเฟิร์นนะคะ ตอนนี้ก็รับงานอีเวนต์นะคะ ร้องเพลงนะคะ ตามงานนอกทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็น เอ่อ เอ็ม ซี นะคะ แล้วก็ พี จี ค่ะ
พี จี คือ
พี จี ใช่ ใช่แล้วค่ะ คือเชียร์แบบใช่สินค้
สินค้า
มันคล้ายๆกับ ไอซี
า
ยู ป่ะไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะพี่ คนละอย่างกันค่ะป๋า
เอาละฮะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าระดับพริตตี้ เอ็ม ซี แล้วล่าสุดนี่เรียนอยู่ในระดับปริญญาโท
ใช่
ใช่ค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยนะคะ เทคโนโลยีสยามนะคะ บริหารธุรกิจมหาบัณฑิตค่ะ
อ่ะจะเอาเพลงลูกทุ่งมาร้องในเพลง
คิดถึงทุ่งลุยลายค่ะ
ไปเลย
เบื่อเมืองกรุงเต็มทน เมื่อคนหลวงคนเมืองหลวงหลายใจ อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจ เมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหลอยู่นานนานไปหัวใจฉันคงแหลกลา ไม่มีชายใดจะฟังใจยึดมัน ไม่มีชายใดจะฟังใจยึดมันคิดฮอดเดอีสานคิดฮอดดอกจานทุ่งลุยลาย ไอ้สุกไอ้จอยคิดถึงไอ้น้อยเอวบางแต่หากว่าไอ้รับฟังน่าจะรายการเปิดเพลงนี่คือเสียงร้องของผู้สาวบ้านไอ้เองนี่คือเสียงร้องของผู้สาวบ้านไอ้เองขอฝากเสียงเพลงกล่อมแดนทุ่งลุยลายว่าไงคะเบื่อเมืองกรุงเต็มทนเบื่อคนหลวงคนเมืองหลวงหลายใจ อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหลอยู่นานนานไปหัวใจฉันคงแหลกลา ไม่มีชายใดจะฟังใจยึดมัน ไม่มีชายใดจะฟังใจยึดมันคิดฮอดเดอีสานคิดฮอดดอกจานทุ่งลุยลาย
เวลาเห็นคนสวยๆมาร้องเพลงลูกทุ่งก็มีความรู้สึกเลยนะว่าเป็นเป็นความสุขที่
ทำไมมันเร็ว จบเร็วอ่ะ อยากให้ร้องอีก
อยากให้ร้องนานๆนะฮะ
ใช่นั่นสิอาจารย์เต็มอิ่มหรือ
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์เป็นไงครับ
ยังคะเป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นมากเลยนะ
ดูดีครับในฐานะแขกที่มาในงานวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ทำให้แขกมีอารมณ์ บึมบึมบึมตื่นเต้น
แล้วอาจารย์
พี่บิมค่ะ
และดูมีสาระมากไปดูฟังสาระจากพี่หมูเลยดีกว่าค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการ entertain นะทำให้อาจารย์เริงยศ ฟังจนเคลิบเคลิ้มนะครับที่น้องได้สลับเนื้อเอาท่อนสุดท้ายมาไว้ท่อนแรก
จริงๆแล้วมันเป็นมุกนะคะ
เป็นมุกเพลงนี้สี่ท่อนก็ตัดเหลือสองท่อนจบสุดยอดครับ
หนูเก่งไหมคะ
เก่ง
ขอบคุณมากค่ะ
ที่เอาท่อนสองมาร้องท่อนหนึ่งเนี่ย
ใช่
เป็นความตั้งใจของเธอ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ยคนฟังนี่โง่จริงๆสุดยอด
ดาว
แต่ว่าพี่ชอบหนูเอาความมั่นใจมามากแล้วก็ entertain ที่สุดยอดมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์ว่าไง
entertain ดีครับ entertain ดีแล้วก็การสื่อสารด้วยสายตาถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าการตัดเนื้อเพลงเพลงนี้มันมันมันมีที่มาที่ไปมาถึงที่มาไม่มีมันไปที่ไปเลยมันก็เลยทำให้ขาดหายอะไรบางอย่างนะครับ
จากอีสานหายไป
ใช่ครับ
แต่เก่งนะ
เรื่องเรื่องเรามันไม่สมบูรณ์ก็ไม่รู้จะเอวังยังไงครับ ครับผมแล้วฟังพ่อพูดต่อครับ
พอฮะ
ก็อย่างที่ว่าแหละลูกทุกอย่างสนุกสนานดีแต่หนูไปกลับเนื้อร้องซะเนี่ยก็ขอให้
รอบนี้เนี่ยมันไม่เหมือนรอบอื่นการประกวดรอบนี้เราไม่ได้เน้นเกี่ยวกับเรื่องของการร้องเพลงอย่างเดียวเราเราเน้นเรื่องการ entertain การแสดงออกรูปร่างบุคลิกลักษณะความเหมาะสมในการแสดงนะฮะโปรโมตตัวเองเลยครับ
ฝากด้วยละกันนะคะตอนนี้ก็รับงานนะคะไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ซี นะคะ ซี ที หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ติดต่อได้ที่ Facebook กนกวรรณเจริญฤทธิ์นะคะภาษาอังกฤษพิมพ์เข้าไปเลยนะคะฝากติดตามด้วย
กนกวรรณ
กนกวรรณเจริญฤทธิ์ค่ะ
เจริญฤทธิ์
ใช่แล้วค่ะ
เอาละฮะ